มาดิ มาดิเออมาอุ้ย19,000เอาดิโอ้โหมาแตกอย่างนี้แหละครับมาหวานเจี๊ยบโอ้โหมาโอ้โหมาต่อเนื่อง23,000สุดสุดครับไม้นี้สุดครับโอ้โห44,500ครับ
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่ใน Jurassic Kingdom นะครับ ก็อยู่ในค่าย PG นะครับ ก็ไดโนเสาร์นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวขอดู line up มันก่อนนะครับ ขอดู line up มันก่อนนะว่าเกมนี้อะไรยังไง ก็มี scatter มีวายนะครับ ไอตัวไดโนเสาร์นี่นะแพงสุดลองมาเป็นสีฟ้าสีม่วงนี่ครับ ก็ตามนี้ครับ ลายเข้าก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็อะไรว่าตัวคูณนะครับ ตัวคูณจะไหลนะ แล้วก็ scatter ใช้ 4 ตัวครับ future ซื้อได้ครับ ก็รายละเอียดการเข้าก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากศึกษาก็มาเข้าดูได้ครับ ส่วน bet นะครับ ก็ขั้นต่ำ1 บาทนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 400 นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดหัวสัก 30 แล้วกันนะครับ วันนี้เอางบมาประมาณ 2,100 บาทนะครับ ขอเปิดหัวล้างหน้าสัก 30 รอบครับ มา ดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาวัดกันหน่อย โอ้โหมา ขอ มาดิครับ มาสวยจัด180โอ้ยนึกว่าจะมีตัว AY คู่ไม่มีครับ192 บาทครับบวกมา มา ต่อเนื่องหน่อยลูก ต่อเนื่องหน่อย โอ้โห โอ้โห ดูดีครับ จะไปจบที่เท่าไหร่ จะหมดหรือว่าจะได้ครับ ไม่รู้ยังไงนะครับ ตอนนี้นะ มา อุ้ย3 ตัวนึกว่าได้4ครับ โอ้ขาดทุนแล้วว่ะ ตอนนี้ มาดิครับโอ้ยเต็มหน้ามา4 ตัว แจกมาปังๆหน่อย มา ยากแต่เย็นครับ ขอหน่อย8 รอบครับหมุนฟรี8 รอบครับ มาดิ ไดโนเสาร์แจกหน่อย แจกหน่อย มาดิสวยจัด โอ้โหหัวนกไม่ได้ ถ้าหัวนกได้นี่ดีนะครับ หัวนกไม่ได้เฉย โอ้โห อย่าบอกว่าแตกน้อยขนาดนี้ โอ้โหคูณ5เพิ่งได้54 บาท โอ้โห มาบวกฟรี1 รอบครับ สวย ขึ้นปะ ขึ้นไหม เออ มาบวกมาอีก1 รอบครับ มาดิ คูณ7ครับ ตอนนี้นะ อยู่ที่คูณ7ครับ มีป้า มีป้า โอ้ยมา สวยครับ96 บาท ตอนนี้กำลังได้258 บาทเอง น้อยอยู่นะครับ 30 มาดิ เออ200ขึ้นครับ มาดิ202 บาทครับ สวย เอาดี บวกมาอีก1 รอบ มา ต่อหน่อย มาคูณ11อย่าบอกว่าหมด โอ้โหหมดครับ ได้น้อยเกินครับแต่ก็ยังได้อยู่ครับมา424 บาทครับ ขอปรับ bet เลยนะครับ ขอปรับ bet เลยนะ1เท่าตัวครับเดี๋ยวดูดิผมจะหมดหรือว่าผมจะอะไรยังไงนะครับ30 รอบ มาดี K 30ขอต่อด้วย K มาครับ คุณมาลูกมาดีครับสวยไว้ มาดิหูยเต็มหน้ามาดิ1,500มาดิครับเอาเรื่องครับงานนี้มาดิต่อมาครับสวยๆมาโอ้โหหวานเจี๊ยบครับตรงนี้มา3,300เอาดิโอ้โหแตกเฉยครับมา free spin ไม่แตกครับข้างนอกแตกบวกมา 6,700 ครับ 6,717 บาทครับมาโอ้โหจากเหลือ1,000 กว่าบาทขึ้นมายังไงมาแตกพร้อมพี่น้องเอ้ย เป็น60 บาทครับเอาเรื่องเลย มาดี นกนกหัวนกมาหัวนกสวยๆมาดีครับ K ขอ K โอ้โหถ้า K มันได้ Y ไง บวกมา663 บาทครับ อีตะกี้นะครับคุณอย่างเยอะเลยไม่ได้อย่างนี้นะ ต่อหน่อยต่อหน่อยโอ้โหอย่าบอกว่าหมดครับ โอ้โหลายข้างนอกแตกเพียบเลยครับ ลายข้างนอกแตกดีมากมาที่บวกอีก1 free spin ครับ เอาดิ ขอต่อหน่อย โอ้โหมา K ขอ Y หน่อย โอ้โหไม่ได้ Y ครับ เอาดิมา K ต่อโอ้โหคูณ8ไปแล้วจะหมดแล้วนะครับเหลืออีกรอบเดียวอ่ะขอให้มันได้ก่อนตอนนี้รอบสุดท้าย เอา free spin มาด้วย โอ้โหหมดครับ หมดครับมาบวกมา1,059 บาทครับ มาขอขยับเลยนะครับ100 120 บาทนะครับ มา120 บาทครับ มาดิ วายมาลูกเอสวยจัดมา เอาครับ มาดิเต็มหน้ามาดิ7,000โอ้โห7,000ขอต่อครับโอ้โห500มาเอาอีกโอ้โหมาดอกนี้อีก3,200 70 บาทโอ้โหแตกครับ งานนี้แตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมา12,330 บาทครับ โอ้โหของจริงครับมา แตกปะ แตกหน่อยโอ้ยมา4ตัวครับ4ตัวมาเน้นๆหน่อย8รอบ มาโอเค แตกข้างนอกแตกอย่างเยอะครับข้างในก็พอได้อยู่นะ แต่แตกสู้ข้างนอกไม่ได้ มาโอ้โหได้น้อยเกินรอบนี้ มีอีกปะมีอีกปะ ขอหน่อย เดี๋ยว2รอบครับตอนนี้นะเดี๋ยว2รอบ โอ้โหมาบวกไปอีก1ครับบวกไปอีก1 มา โอ้โหคูณ8ไปแล้ว ยังอีกโอ้โหรอบสุดท้ายครับคูณ9ขอต่อหน่อยขอไหลสวยๆโอ้โหมายังไม่จบครับงานนี้ยังไม่จบครับ รอบสุดท้ายนี่แหละ มักดวงดีครับโอ้โหว้าวอะไรสิดวงดีล่ะครับ โอ้โห10รอบครับบวกมา126บาทครับได้น้อยเกิน ขอขยับเลยนะครับขอขยับ200 240เป็น200 204ก็ได้นะครับอ่ะ204สัก10รอบก่อนนะครับ ดีป่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่แตกไม่แตกขอ2ตัวแตกขอ2ตัวมา 8,000ขอ2ตัวโอ้โหไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับโอ้โห8,072 บาทครับ มาขยับต่อครับ400อ่ะ limit ครับมา10รอบรู้เรื่องครับ รู้เรื่องกระเบื้องแตก โอ้โห มา โอ้อย่าบอกนะ10รอบไปไวเหมือนโกหก เฮ้ยมาตกตัวเดียวตกมาลูก ตกมาลูก มาดีครับมาตกครับ8รอบครับ วัดดวงกันหน่อย มาดีสวยสีฟ้ามาลูก2ตัว โอ้โหไม่ได้วายเสียดายจัด โอ้โหอย่าบอกว่าได้น้อยนะ สวยนะมาบวกมาอีกหนึ่งครับชอบอย่างเงี้ย มา เข้ามาอีกหนึ่ง คูณไหลไปลูกคูณไหลไป โอ้โหไม่ได้ตังเลยครับตอนนี้ได้แค่600ครับ มาดีสวยมา1,040 1,440คูณ7ครับตอนนี้นะของโอ้โหมันไม่ไหลผมเลยอ่ะ มันไม่ไหลเลยข้างนอกก็ไม่ไหลครับตอนนี้นะ โอ้โหคูณ9ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นเลยตอนนี้นะ โอ้โหมา วายมาหน่อยลูก โอ้โหไม่ได้ครับหมดครับ นี่ไงรอบสุดท้ายก็ไม่ได้อีกโอ้โหได้น้อยจัดเลย2,800เอาดิมาแตกมาสวยๆ แตกโอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้วายอ่ะ โอ้โหขอต่ออีก10รอบครับ10รอบสุดท้ายเลย มาดิ มาดิเดี๋ยวเฮ้อมาโอ้ย19,000เอาดิโอ้โหมาแตกอย่างนี้แหละครับมาหวานเจี๊ยบโอ้โหมาโอ้โหมาต่อเนื่อง23,000สุด สุดครับไม้นี้สุดครับโอ้โห44,500ครับโอ้โหกดหยุดเลยครับกดหยุดเลยโอ้โหผมจะจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากไว้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ